วันนี้ผมจะมาเกรียนผู้เล่นหนึ่งหนึ่งอีกแล้วเว้ยเหมือนแกล้งว่าเราหลุดอะเราก็จะไถเขาเข้าป้อมนะครับผมด้วยเข้ามาดิมึงเข้ามา มึงเข้ามา
It's all about footwork.
เฮ้ยมาสิเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามาแน่
Fearless.
วันนี้เพื่อน เพื่อนไม่ยอมง่ายหรอก ต่อยไหม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Hack Galaxy อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเกรียนผู้เล่นหนึ่งหนึ่งอีกแล้วเว้ยซึ่งผมไปเห็นคลิปมาคลิปหนึ่งจาก TikTok นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดู
I keep saying no. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave. Do you love me?
You were the shadow to my light. Did you?
อ่ะมันเป็นการแบบ เหมือนแกล้งว่าเราหลุดอะแล้วเขาถ้าสมมุติว่าคนอยากรู้อยากเห็นเนาะก็จะเดินมามาดูหน้าป้อมนะครับผมเราก็จะไถเขาเข้าป้อมนะครับผมด้วยฮีโร่ที่ สามารถไถได้นะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูในเกมนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผมไป โอเคครับผมเราก็ได้เจอคู่ต่อสู้คนแรกของเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเกรียนกันเลยซึ่งฮีโร่ที่ผมจะใช้ตัวแรกนะครับผมเอ่อที่สามารถไถได้ก็ เอ่องั้นใช้เป็นแรดแม่แรดแรดเออแรด มาดูกันว่าผมจะเกรียนยังไงนะครับผมโอ้โหเจอโจ๊กเกอร์ด้วย เขาจะจบบ้านเราก่อนหรือเปล่านี่แหละประเด็น ตอนนี้เราก็เริ่มเกมแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็รอเวลาไปก่อนนะครับผมรอเวลสี่เขาจะมายืนดูหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเขาจะจบบ้านเลยเหรอเฮ้ยเขาเข้ามาทุกคน เฮ้ยมายืนใกล้ๆยืนใกล้ มามา เฮ้ยเขาจะเขาจะตีเรา มันต้องมาอยู่ใกล้ๆเว้ย เฮ้ยเขาจะฆ่าเราเฮ้ยเย้ยเสียดาย เมื่อกี้น่าลองเข้าไป เฮ้ยเขาจะมาปะ เขาจะมาปะเขามามา เฮียพลาด เฮ้ยพลาดโอ้ยเย้ยพลาด เฮ้ย พลาดอะทุกคนมันไม่ถึงอะ flicker อะ โอเคครับเราก็ได้เจอเหยื่อคนที่สองแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเรากดกันเลยโอเคครับผม อยู่ในเกมแล้วเดี๋ยวผมขอเคลียร์ creep ก่อนให้มันได้เวลหน่อยโอเคครับตอนนี้เราได้สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปยืนบ่อเลย รอรอเข้าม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 า ไอ้ไอ้ พุ่งไปแล้วจ้าไข่เข้าป้อม เฮ้ยเฮียไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วมันติด
Welcome to the ring.
โอ้โหเฟลอีกแล้ว ไอ้ แม่งไม่ได้วะแม่งไปแอบขอบทำไมวะ กุ๊กกุ๊กออกมานี่ มึงเข้ามาดิมึงเข้ามา มึงเข้ามา ยิงไม่ทันแค่นั้นแหละมึงต้องเข้ามาอีก ไม่เห็นจะเจ็บเลย เอามาสิเข้ามาเข้ามาใกล้ๆ
It's all about footwork.
ไก่เอ้ ยมาสิเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามาแน่ ดูนะครับผมผู้เล่น toxic นะครับผมเสกสว่าเกมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าดูหน้าโปรไฟล์นะครับผมว่า อ่าป่าเขาเป็นยังไงนะครับผม
Oh my God!
นี่นะครับผมหน้าตาของคนที่ อ่า พูดจานะครับผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกคุณอย่าคิดว่า เอ่อจะด่าใครก็ได้นะครับผม โอ้โหนี่คือคนที่กูจะเจอคนที่สามใช่ไหมเขาจะเรือดำน้ำยิงกูเนี่ยอ่าเอาไปไปไปโอ้โหเจอตัวใหม่ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเขาจะอยากรู้อยากเห็นปะ ต้องอยากรู้อยากเห็นสิไปครับ step เดิม เราก็ต้องไปหาเก็บเวลก่อนให้ได้เวลสี่ค่อยมายืนบ่อนะครับผม อุ้ยได้เนี่ยได้เนี่ยเอ้ยมันแลกเลือด อ้าว
First blood.
โอ้ย ไม่น่าเล่นเลย มาแล้ว ผมไปยืนบ่อเลยตอนนี้ flicker ผมมาละจะรอดูว่าเขาจะมาหาผมเปล่า รอนะผมตอนนี้ก็รอรอรออย่างเดียว เขาจะเข้ามาปะ เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย เฮ้ยเข้าอ่ะเข้าปะเนี่ย โอ้โหมันจบบ้านอ่ะ โอ้ยโอ้โหนิดเดียว โอ้ ทำไมการที่จะทำคลิปมันยากขนาดนี้ ไม่เป็นไรครับไปดูคนที่สี่ โอเคครับผมอันนี้ก็คนที่สี่นะครับผมโอ้โหเจอโมทอส โอเคครับ ตาม step เดิมไปเก็บเวลก่อน แล้วค่อยว่ากัน โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมาหาเราปะ เขาเป็นตัวตีใกล้นะผมเขาต้องมาอยู่แล้วแหละ ต้องเข้ามาใกล้ๆอ่ะ ออกไปสักประมาณนี้ดี กว่า
Welcome to the ring.
ให้เขาเดินมาหา มานี่เพื่อนมาใกล้ๆหน่อย โอ้เขาตั้งหน้าตั้งตาอันนี้อย่างเดียวเลยอะ มาตีบ้านหน่อยเอ้ยมาตีบ้านหน่อยเพื่อน
Step up your game.
ยอมง่ายจัง เข้ามาใกล้ ไม่ยอมง่ายแต่เข้ามาหน่อย หวัดดีหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนยอมง่ายเหรอ ยอมง่ายเหรอ <laughs> สำเร็จแล้วทุกคนแค่มาทำคลิป เฉยๆ โอ้ยเขียนผิด
It's all about footwork.
ผมเขียนผิด โอ้แค่มาทำคลิปเฉยๆครับผม อ่าเดี๋ยวผมยอมแพ้ให้นะเอาไหม อย่านะอย่านะ เอ้ยเอาไงดีวะทุกคนเราจะเอาชนะเลยไหม มันจะชนะยังไงวะหมอวัดไอ้เฮ้ย พุ่งลบ มาดิ ว้าวว้าว holy shit วายไม่ตาย ชนะเลยชนะไปเลยชนะไปเลย ผมมาทำคลิปเฉย เออแต่ถือว่าภารกิจเราสำเร็จแล้วนะครับผม โอ้สุดยอดอีหลีว่ะ เออมันต้องอย่างนี้ บ๊ายบายนะ เรามาทำคลิปเฉยๆนะครับผมเราจะไม่ได้เราไม่ได้มาเอาชนะนะครับผมเพราะ มันก็ชนะยากอยู่หรอกขี้เกียจเล่นแล้วอะเดี๋ยวผมจะไปดูคนต่อไปเลย ถือว่า <laughs> ถือว่า ภารกิจเราสำเร็จนะครับผมโอ้โหรอมาตั้งนี่คนที่สี่อะเมื่อกี้ดูคุณผู้ชม กูจะร้องไห้ สำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองดูคนต่อไปนะครับผมว่าเราจะทำสำเร็จป่ะ ตัวอะไรอีกวะที่มันถ่ายได้นอกจากเทนนอกจากแรดโอเคครับผมตานี้ผมจะเล่นเป็นเทนนะ จะเปลี่ยนเป็นฟิกเกอร์ เปลี่ยนเป็นฟิกเกอร์นะครับผมเวลาแบบเขาเข้ามาใกล้เราจะไถเข้าไปเลยไง เนี่ยเคยเห็นเทนแบบโอ้ยตัวใหม่แกนี่ครับผม เออนี่แหละเราอัพหนึ่งนำเลย เราไม่ต้องรอเวลสี่นะครับผมเทนนี่ไถได้เลยนะครับผมเวลหนึ่งเอาละเดี๋ยวรอเขามาใกล้ๆ ป้อมแรกของเราก็ได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูกันว่าเขาจะมาหรือเปล่า หรือเขาจะจบบ้านเลย อย่าเพิ่งจบบ้านนะเพื่อน มาหาเราก่อนมาใกล้ๆ
I'm on my way.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เออกูทำได้ เฮ้ยพอพอทำได้มันทำได้ยาวๆเลยเว้ย เอ้ย เจ๋งว่าเจ๋งว่า เฮ้ยนี่คนที่สองแล้วนะที่ทำได้เนี่ย โอ้โนตีเข้าหรือเปล่าไอ้หนู ตีพี่ไม่เข้าหรอกน้องสาว อุ้ยตีไม่เข้าเฮ้ยมันจะตายแล้วน่ะ เฮ้ยมันแลกเลือดว่ะ หวดไง หวดไง เฮ้ยต่างคนต่างเจ็บ เฮ้ยผมจะตายผมจะตาย มานะ <laughs> เฮ้ยถือว่าคนนี้ถือว่าสำเร็จนะครับผม เดี๋ยวเราเคลียร์คีย์ไปก่อนเดี๋ยวรอ flicker อีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาลองดูอีกว่าเขาจะมาหาเราอีกเปล่า เล่นลิ้นเล่นลิ้นแหมมเล่นลิ้น จะตาย จะตายจะตายกูจะตาย แม่งเริ่มแรงแม่งแรงที่ผ่ายโอ้แม่งออกจากเกาะมาเลยเว้ย เฮ้ย flicker เราจะมาละ
Light, bring us to victory!
อีกสิบห้าวินะครับผม flicker จะมาละ ไปเลยตีบ้านไปเลยก็ได้ มึงอยากตีบ้านใช่ไหมตีไป คลิปมึงอยู่ข้างนอกไอ้หนู อ่า flicker มาแล้ว
I'm on my way.
รอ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  เขาคงจบบ้านแล้วแหละเขาคงไม่มารอบสองหรอกดูทรงนะ เฮ้ยหรือว่า หรือว่า เอ้ยไม่มาแล้ว มาหน่อยเพื่อนเลย ป้อมจะแตกกันเนี่ย อุ้ยป้อมแตก
Light, bring us to victory!
อุ้ยไม่มาเหรอ เขาคงจบบ้านเราแล้วแหละ <laughs> มันไม่ถึงอะไม่เป็นไรครับผมถือว่าคนที่สองคนอันนี้คือสำเร็จเป็นครั้งที่สองแล้วนะไงมันก็มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งอะนะว่ามันจะมันจะสำเร็จไหมมันก็ไม่มันจะเฟลไหมมันก็ไม่อะนะเพราะมันเราก็ได้ทั้งสองคนอะ แต่ว่า คือแบบ ไอ้ที่แม่ง โคตรเยอะเลยกว่าคนจะหลงกลเราอะแต่ไม่เป็นไรถือว่าสำเร็จนะสองคนก็ ใครอยากให้มาเกรียนแบบนี้นะครับผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม ใครชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับผมผมไม่ไม่ยิงอ่ะผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเวลาคุณมาคอมเมนต์นะครับผมใครอยากร่วมสนุกก็ กด subscribe ไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมจะมาเกรียนแบบนี้แหละเดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์มาเกรียนแบบนี้ใหม่ๆแบบเอาเยอะๆเลยอ่ะ คือแบบช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็เล่นแต่เกมนะครับผมก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์มาเกรียนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพูดสองรอบแล้วกด sub ให้ผมด้วยขอบคุณครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบาย